ห้า อันดับหนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ อันดับที่ ห้า Jurassic World Rebirth รายได้ประมาณ แปดร้อยหกสิบเก้า ล้านดอลลาร์ เสียงคำรามของไดโนเสาร์ยังคงขลังเสมอ ถึงแม้จะเป็นการ reset อารมณ์ใหม่ ให้ดูดิบและจริงจังขึ้น แต่แฟนหนังทั่วโลกก็ยังพร้อมใจตีตั๋วเข้าไปดู การกลับมาครองโลกของเหล่าสัตว์ล้านปี จนส่งให้หนังเรื่องนี้เกือบถึง เก้าร้อย ล้านดอลลาร์อย่างไม่ยากเย็นเลยล่ะครับอันดับที่ สี่ A Minecraft Movie รายได้ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ พลังของเกมอันดับหนึ่งของโลก และนี่ก็คือหนังที่เปลี่ยนบล็อกสี่เหลี่ยมให้กลายเป็นขุมทรัพย์มหาศาล ถึงแม้ว่าคำวิจารณ์ของหนังจะก้ำกึ่ง แต่พลังของฐานแฟนคลับทั่วโลกมันก็ของจริง จนเกือบสร้างประวัติศาสตร์ เป็นหนังพันล้านเรื่องแรกของปีเลยล่ะครับ อันดับที่ สาม Lilo and Stitch รายได้ หนึ่งพันสามสิบแปด ล้านดอลลาร์ ทะลุหลักพันล้านดอลลาร์ไปอย่างสวยงามสำหรับมิตรภาพของเด็กหญิงชาวเกาะกับตัวประหลาดสีฟ้าจากต่างดาว ที่กลับมาครองใจคนยุคนี้อีกครั้ง และความหมายของเขาว่าโอฮาน่ายังคงทรงพลัง และพิสูจน์ให้เห็นว่าดิสนีย์ในเวอร์ชันคนแสดง ถ้าทำถึงคนก็พร้อมจะรักและจ่ายเงินให้เสมอล่ะครับอันดับที่ สอง ซูโทเปีย รายได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ นี่คือภาคต่อที่ทุกคนรอคอยมาเกือบศตวรรษสำหรับซูโทเปีย สอง ที่ไม่ได้มาเพื่อสร้างความสนุกแบบเด็กๆเท่านั้น แต่เนื้อหานี่เติบโตไปพร้อมกับคนดูทำให้กลายเป็นหนังแอนิเมชันที่ทำเงินสูงที่สุดอันดับ สอง ของปี ทิ้งห่างอันดับ สาม แบบไม่เห็นฝุ่นเลยล่ะครับอันดับที่ หนึ่ง นาจา สอง รายได้ สองพันสองร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์ และนี่คือเจ้าของบัลลังก์ตัวจริง หนังแอนิเมชันจากจีนที่ไม่ได้แค่ทำเงินอันดับหนึ่ง แต่เป็นการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการเป็นหนังแอนิเมชันเรื่องแรกของโลกที่ทำเงินทะลุ สองพัน ล้านดอลลาร์ล่ะครับ ซึ่งนาจา สอง ก็พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าพลังของตลาดเอเชีย และคุณภาพงานสร้างระดับโลกก็สามารถโค่นยักษ์ใหญ่ฮอลลีวูดทุกค่ายลงได้ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ล่ะครับและนี่ก็คือโฉมหน้าผู้ชนะที่ผ่านมา แล้วคุณล่ะ ใน ห้า เรื่องนี้ เรื่องไหนคือเรื่องที่คุณชอบที่สุด สำหรับผมนี่ก็ชอบ Lilo and Stitch แล้วก็ซูโทเปียนะครับ ส่วนนาจาสองก็ชอบนั่นแหละ แต่ดูเหมือนว่าสเกลของมันก็จะใหญ่เกินไปอะไรอย่างนี้นะครับ และถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะ Dzee movie ขอลาไปก่อนไปละ